เฮียเหลียงพารวยวันนี้ว่าจะพาไปดูฟุตบอลเนชั่นลีกลีกเอกัง ก็บอลลีกมันปิดฤดูกาลหมดแล้วนี่หว่าว่าก็มีแค่บอลรายการเนี่ยแหละ โปรตุเกสอีเล่นดีตามคาดนะสองนัดแรกอ่ะอีชนะมา1เสมอมา1แล้วนัดล่าสุดที่อีชนะสวิกไป4-0เนี่ยโอ้โหอีเล่นดีมากแต่เช็คอีก็ไม่ธรรมดานะอีก็ชนะ1เสมอ1เหมือนกันขนาดอีเพิ่งเรื่องชั้งมาจากลีกบีนะอียังเล่นดีแบบเนี้ยโอ้โหอนาคตไกลว่าดูสถิติย้อนหลังแล้วว่าโปรตุเกสอ่ะอีจริงจังหน้ากับรายการเนี่ยตั้งแต่อีเล่นรายการเนี่ยมาอีแพ้แค่นัดเดียวเองแล้วช่วงหลังๆอีเล่นในบ้านอีเก่งนะเจ็ดนัดหลังสุดอ่ะอีแพ้นัดเดียวเองที่เหลืออีชนะหมดเลยอัวก็ยอมรับแหละว่าเช็คอ่ะอีก็ไม่ธรรมดาแต่อีอ่ะเก่งในบ้านไม่ใช่เกมเยือนความเห็นอัวนะอีมาเยือนโปรตุเกสวังเนี่ยว่าอีไม่น่ารอดแล้วเจอกันสองนัดหลังอ่ะโปรตุเกสอีชนะทั้งสองนัดเลยปลายปีเนี้ยโปรตุเกสอ่ะอีจะไปเวิลด์คัพอีจะไปเล่นบอลโลกอีก็ต้องตั้งใจอีก็ต้องวางแผนใช่ไหมส่วนเช็คอ่ะอีตกรอบบอลโลกไปแล้วอีเล่นไปง่ายๆแหละอีขอแค่ไม่จบบ๊วยกลุ่มอ่ะอีก็พอใจแล้วแล้วโปรตุเกสชุกเนี่ยมีแต่ตัวดีๆอโรนัลโดอ่ะอีก็มาว่าวังเนี่ยเช็คไม่ลอกแล้วล่ะอีน่าจะแพ้โปรตุเกสอ่ะแต่จะแพ้กี่ลูกอันเนี้ยอัวไม่แน่ใจที่เด็กเฮียเหลียงวังเนี่ยเฮียเหลียงมองว่าโปรตุเกสชนะแน่ๆแต่ไม่รู้ชนะกี่ลูกอ่ะหรือไปลุ้งเอาเองละกันเดี๋ยวอ้วนนั่งเครื่องไปกินข้าวที่มาเก๊าละพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะทุกคน